แก้วแก้วเออวเกูฟัง้วยนะคิดต้อเป็น่ะไม่รู้แต่คนร้องไม่จัดตื่้ตชืเ้แหละตวนี้่เอ้วไปนไปเข้าไปฮ่าฮ่มึง่บอกวามึเนแไไ้มาแล้วไม่้ไม่้ไม่้้องยกูเรื่องมูไม่สนอะกูจเป้งเร้องให้ยอคยช

การนะแม่ยังไมีฟังไม่ซื้อไม่เลยคนไรมิจฉาจังไรมจ้าใช่จะมก่อนล่างแล้วคอั้นี้อะร